สี่คู่สี่ลีกในค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะครับก็มาจัดแนวทางคัดเน้นหมดสี่คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับผมแล้ววันนี้เรามาจัดให้ก็เปิดไปที่บอลบุนเดสลีกาเยอรมันก่อนเลยครับเป็นคู่สตุ๊ตการ์ตครับเปิดบ้านต้อนรับกันมีทางยูเนียนเบอร์ลินนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดก็เป็นในเรื่องของทางสตุ๊ตการ์ตครับที่เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ครับในบอลถ้วยแต่ว่าในลีกครับก็เป็นสตุ๊ตการ์ตบุกไปเยือนอีกก็เท่ากับว่าในฤดูกาลนี้นะครับผมเป็นทางสตุ๊ตการ์ตที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางสตุ๊ตการ์ตครับสามเกมสี่เกมมาแล้วนะที่ยังไม่แพ้ใครเลยครับโดยการที่ชนะไปถึงสามครับเสมอไปหนึ่งก็เสมอกับทางโคโลนมาแต่ที่เหลือเนี่ยก็ชนะหมดเลยครับกับกันในเรื่องทีมเยือนครับอย่างทางในเรื่องของยูเนียนเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มถามว่าช่วงนี้ดูดีไหมก็เริ่มกลับมาดีอยู่พักหนึ่งนะผมแต่นัดล่าสุดก็แพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับแต่ถ้ามองเรื่องของมาตรฐานเกมไปเยือนครับนัดล่าสุดของทางยูเนียนเนี่ยก็ไปเยือนทางฮอฟเฟนไฮม์ชนะมาได้นะครับผมแล้วก็มีติดโทษแบนด้วยแต่ว่าก็เกินสามนัดแล้วนะก็กลับมาเตะได้แล้วนั่นเองนะครับมาดูในเรื่องตัวความพร้อมครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของทางสตุ๊ตการ์ตความพร้อมก็เกือบเต็มร้อยครับกับกันกับยูเนียนก็เกือบเต็มร้อยเหมือนกันต้องบอกว่าความพร้อมดูดีกันทั้งคู่ครับแต่ว่าถ้ามองในเรื่องของลำดับณปัจจุบันนี้ถามว่าทีมไหนดีกว่าสตุ๊ตการ์ตครับถามว่าจะมีโอกาสลุ้นแชมป์ไหมก็ยังมีอยู่ครับแต่ก็อยู่ห่างไกลเหมือนเกินแต่ว่าถ้าให้มองเขาเรื่องการรักษามาตรฐานตัวเองได้ดีขนาดนี้ขอเพียงแค่ชนะครับทุกอย่างมันดูสดใสแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมในการที่เขาอยู่อันดับที่สามณปัจจุบันนี้ถ้าชนะนี้แต้มจะตามบาเยิร์นมิวนิกเพียงแค่หนึ่งคะแนนเองกับแข่งกันในเรื่องของยูเนียนครับก็ต้องพูดตามตรงว่ายังอยู่ในโซนที่น่าเป็นห่วงอยู่ยังมีโอกาสตกชั้นอยู่นะครับผมถึงจะห่างกับโซนตกชั้นถึงแปดคะแนนก็เถอะแต่ยังไงก็มีโอกาสทันอยู่แล้วนะผมแต่ถ้าให้มองโดยรวมนะณวันนี้ครับทางสตุ๊ตการ์ตบังคับชนะหนึ่งประตูเท่านั้นหนึ่งประตูทำได้แค่เสมอตัวด้วยต้องลุ้นไปถึงประตูที่สองเลยแต่ว่าต้องพูดตามตรงนะว่ามาตรฐานของทางสตุ๊ตการ์ตดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนครับอีกอย่างหนึ่งคือการที่เขาลุ้นพื้นที่ top four ไว้เนี่ยในการที่ไปเตะบอลยูโรปเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของความหวังของพวกเขาอยู่แล้วนะผมตอนนี้ผมเลยมองว่าทางสตุ๊ตการ์ตนะน่าจะเฉือนชนะไปได้หนึ่งประตูมีแน่นอนครับอาจจะทะลุไปถึงสองด้วยนัดนี้ขอมองที่ทางสตุ๊ตการ์ตได้เลยนะครับและไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลอิตาลีซีเรียอาครับเป็นนาโปลีครับเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางโตริโน่นั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางโตริโน่นะเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนนาโปลีชนะไปได้ถึงสามประตูศูนย์ครับแต่ต้องบอกว่าฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางนาโปลีเองก็ถือว่าดูโดดเด่นครับห้าเกมหลังสุดแล้วที่เขายังไม่แพ้ใครโดยการที่ชนะไปสองครับเสมอไปสามแต่สองนัดหลังสุดชนะหมดนะชนะซาสซูโอโลครับแล้วก็นัดล่าสุดชนะยูเวนตุสมาด้วยก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆครับในการที่เล่นในบ้านตัวเองชนะยูเว่มาได้ครับเพราะว่ายูเว่เนี่ยช่วงนี้ก็ฟอร์มดีมากๆนะกับการกันในเรื่องทีมเยือนอย่างทางโตริโน่ครับห้าเกมหลังสุดแล้วที่ถามว่าฟอร์มดีไหมก็ชนะไปหนึ่งครับเสมอไปสองและแพ้ไปสองและเกมไปเยือนเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองเหมือนกันนัดล่าสุดก็ไปเยือนโรม่ามาก็แพ้นะครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของมาตรฐานทีมนะครับผมถึงนัดแรกทางนาโปลีจะแพ้มาก็จริงครับแต่วันนี้ครับก็ต้องพูดตามตรงว่าในเรื่องลำดับถามว่านาโปลีดีกว่าไหมก็ดีกว่าครับอยู่ที่เจ็ดแต่ต้องพูดตามตรงว่านาโปลีวันนี้ก็แอบเปิดมาเบามากๆครับเปิดมาเพียงแค่ บังคับชนะหนึ่งประตูทุกอย่างดูสายแต่เสมอเนี่ยเจ็บเต็มตัวครับแต่ก็พูดตรงๆว่าเบาเกินไปนะครับผมผมก็เลยมองว่าคู่นี้นะผมอาจจะมี feel สกอร์แลกกันอย่างแน่นอนน่าจะเปิดเกมรุกใส่กันที่เพราะว่าจุดเด่นของสองทีมนี้ก็คือในเรื่องเกมรุกทั้งคู่ครับก็สามประตูมีเห็นครับตอนนี้ผมเลยมองว่าการที่เราจะมองสกอร์สูงมันดูง่ายที่สุดครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางสกอร์สูงคู่นาโปลีได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สามที่ผมจัดให้ครับเป็นบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางมายอร์ก้าครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดแรกก็จบกันที่เสมอสองประตูสองนั่นเองแต่ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางบาร์ซ่าเองนะผมก็ไม่แพ้ใครมาแล้วถึงเจ็ดเกมติดครับโดยการที่ชนะไปสี่เสมอไปสามนะผมนัดล่าสุดก็บุกไปเยือนแอตเลติกบิลเบานะทำได้แค่เสมอครับแต่ถ้ามองฟอร์มกลับกันกับในเรื่องของทางมายอร์ก้าครับที่ทำแสบกับทีมใหญ่มากๆนัดล่าสุดก็ชนะคีโรนาไปได้หนึ่งประตูศูนย์ครับเกมมาเยือนนัดล่าสุดครับก็ไปเยือนโซลิดัดมาด้วยนะครับผมทีมโซลิดัดก็ไม่ธรรมดานะสำหรับในเรื่องฟอร์มก็ถือว่าในเรื่องของทางมายอร์ก้าเองนะผมเวลาเจอทีมใหญ่มักจะเล่นดีครับแล้วก็ในเรื่องตัวความพร้อมของทางแนวรุกเนี่ยทางบาร์ซ่ามาเต็มร้อยครับราฟินยาครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับหรือจะเป็นเปดี้ก็พร้อมครับหรือจะเป็นในเรื่องของจอฟฟิลิกก็พร้อมตอนนี้คือบาร์ซ่าครับไม่ต้องห่วงในเรื่องเกมรุกเลยมีปัญหาในเรื่องแดนกลางครับแดนกลางก็อาจจะยังไม่ครบเท่าไหร่แต่ถ้ามองในเรื่องตัวที่เหลือครับอย่างในเรื่องของกุนโดกันคิดเซนเซนหรือแฟรงกี้เดยองก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับแต่ต้องบอกว่าสองทีมนี้ทีมไหนดีกว่าก็ต้องพูดถึงว่าบาร์ซ่ามันดีกว่าอยู่แล้วอย่างคือเล่นในบ้านด้วยมาตรฐานณปัจจุบันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าบาร์ซ่าแทบจะดูดีกว่าทุกทางเลยแต่ก็ยังไว้ใจมายอร์ก้าไม่ได้ครับแต่ว่าถ้ามองโดยรวมจากการที่บาร์ซ่าในเรื่องของแนวรุกกลับมาพร้อมครบแล้วเนี่ยก็น่าจะเปิดเกมแรกกันอยู่แล้วนะครับผมบาร์ซ่าก็ยังมีจังหวะที่มันรั่วดูจังหวะเสียสกอร์ง่ายๆอยู่เหมือนกันก็เลยมองว่าคู่นี้จะเป็นหนึ่งคู่ที่มันจะจบสกอร์สูงครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางสูงคู่บาร์เซโลนาได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้ครับเป็นเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางยุงทองลีดยูไนเต็ดนะครับเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะก็ต้องบอกว่าในเรื่องของสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันครับลีดเปิดอีแลนด์โรดครับต้อนรับการมาเยือนทางเชฟฟิลด์ก็ทำได้แค่เสมอนะแต่ว่าต้องบอกว่าช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยทางลีดเองนะผมฟอร์มแย่มากๆแต่ต้องบอกว่าฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางเชฟฟิลด์เวนเดย์ชนะมาแล้วสี่นัดติดครับโดยการที่ผ่านทางมิลวอลครับหรือจะเป็นทางบิสตอนครับลอตเทนแฮมแล้วก็นัดล่าสุดชนะพีมามาด้วยก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่เซอร์ไพรส์มากๆกับกันกับในเรื่องของทางยุงทองลีดยูไนเต็ดครับนัดล่าสุดครับก็ทำได้แค่ชนะสโต๊กหนึ่งประตูศูนย์ครับแต่ก็เก็บสามแต้มได้แบบสบายๆครับก่อนหน้านั้นก็ไปเสมอกับในเรื่องของฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์มาแล้วก็เกมไปเยือนของทางลีดเองนะผมช่วงนี้ก็ถือว่าดูเฟื่อนเหมือนกันเพราะว่าสองเกมหลังสุดแล้วที่เขาไปแพ้เชลซีมาอ่ะเข้าใจครับในเรื่องของชื่อชั้นมาดูห่างครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าบุกไปเยือนทางฮันเดอร์ฟิลด์ก็ทำได้แค่เสมอแล้วก็ลีดนะครับก็ใช้คำว่าลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวด้วยนะปัจจุบันนี้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องตัวนักเตะทั้งสองทีมเนี่ยมันดูเต็มทั้งคู่ครับแล้วก็ในเรื่องของลำดับครับถ้าลีดชนะนี้ครับกระโดดขึ้นไปอยู่ลำดับที่สองก่อนเลยนะผมก็ยังตามเลสเตอร์อยู่กับการเงินทีมเจ้าบ้านครับแล้วชนะนี้ขึ้นมาอยู่ลำดับที่สิบหกก่อนเลยนะครับผมก็เท่ากับว่าแอบหลุดออกจากโซนตกชั้นนะครับผมเพราะว่าในเรื่องโซนตกชั้นเนี่ยตั้งแต่ลำดับที่ ยี่สิบสาม ขึ้นไปถึงอันดับที่ สิบหก เนี่ยห่างกันไม่เกิน สาม คะแนนครับก็ต้องมาไล่บี้กันแล้วหรอว่าใครจะพลาดกันก่อนแต่ถ้ามองโดยรวมครับจากการวันนี้แล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าลีดยังไงเขาก็ต้องเก็บชัยชนะไว้ก่อนอย่างน้อยหนึ่งประตูก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับผมนั่นนี้ผมเลยมองว่าทางยุงทองลีดยูไนเต็ดน่าจะผ่านไปได้แบบชิวๆครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางยุงทองลีดยูไนเต็ดได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จับไปเน้นทั้งหมดสี่คู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ